กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสองเสี่ยวคือเก่าคือเดิมจ้า พากันเฮ็ดอีหยังหมุบมับหมุบมับเหรอ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
บ่าวเอื้อชาแนล
ชาแนล
กินแกงหน่อไม้พี่น้อง
กินแกงหน่อไม้ไปสิป้าเด้
ขูดเห็ดปลวกเลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดอะไรนี่
มันบ่ได้ล็อกเลย
คืออะเยาะอะแยะอยู่
มันบ่ได้ล็อกเลย
บ่แซ่บเลย มันเยาะ
น้อง เบิ่งเห็ดปลวกจ้ะ เห็ดปลวก เห็ดปลวกบ่าวเอื้อ
อีนายน่ะมาส่งให้
ผู้ใส่กับของบ่าวเอื้อนี่
อีนายอีหยังมาส่งให้
อีนายแม่แก้ว
เออ ซื้ออีกแล้วจ้ะ
ส่งหยัง
ส่งมัน
อ๋อ นี่ใช่มันน่ะ
มันมันอยู่
โอ้ย อยากเด้
ก็คุยปะ
ขูดเห็ดปลวกพี่น้องเอ้ย
ขูดเห็ดปลวก เห็ดปลวกพี่น้อง มึงนี่ยังดอกน้อยๆ หนึ่ง ที่เธอไปเอาใส่น่ะ
ส่ำนมแมว
ของเธอป้าหันอีกน้อย
คือยังน้อยแท้
มันบ่ใหญ่เฮ้ย
จะเป็นว่าบ่แซ่บแท้สาวจอนนี่
มันบ่ใหญ่
เบิ่งหน้ามันสิ
เอาแท้ได้ เอาแท้ป้า คือมันน้อยแท้ มันบ่ใหญ่
มันว่าไม่แซ่บเลยนี่
ป้า เพิ่นมาดังไฟใส่ท้องข่อยละบาดนี้ ชดน้ำ งามวับวับเลย กระเพาะขึ้นแล้วคันนี้
งาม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  มาเบิ่งบ่าวเอื้ออัน
มื้ออื่นเนาะเอื้อเนาะ
ขูดเห็ด ล้างเห็ดอีหยัง
โอเค
มื้ออื่นเนาะ
ชวนกันไป ชวนกันไปไส
เอา มึงคือว่าบ่ คือว่ายาก
บ่ บ่ บ่ยาก
บ่
ห่อขนมแล้ว
เว้ากันสิ พวกเธอชวนกันไปไส
มีความลับอุบอิบไว้มื้ออื่น
ฉันบ่ฮู้เลยนะนี่
มีความลับ มีความลับ
บอกฉันมาเดี๋ยวนี้
น่ะผิดซ้ายไว้
อ้าว โอ้ย หาละไป
ตอนนั้นนะกะ
เออ เนาะ
ไปงับลง ก็แตก ไปตัวนี้แหละ
สิไปไสก็เดี๋ยวนี้ อันเฮ็ดอันนี้แล้วนี่สิไปไส
สิไปหาซื้อผักซื้อหญ้าพี่น้องเอ้ย
บ่ถืกตัวนี้ค่ะ ก็คือกัน
มันบอกอยู่ ไม่ใช่ห่อข้าวพี่น้อง พาข้าวพาน้ำ
แม่น
เตรียมการพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวห่อน้ำ
มื้ออื่นนี่ห่อข้าวสากพี่น้อง
บ่แม่น
เฮาก็ เอา บ่แม่นมื้ออื่นบ่
บ่ มื้อฮื้อนี่ห่อ มื้ออื่นนี่ห่อขนม
เอาบ่
ต้องสังเกตตัวนี้มัน
โอเคจ้ะ
เออนะ
มื้อฮื้อพี่น้อง มื้อฮื้อ มื้ออื่นนี่ห่อข้าวต้มขนม
หมุนดูนี่นะ มันเป็นอะไร มันลื่น
เฮาก็เลยอันสิไปซื้อเครื่องมาแบบเตรียมการ
ใส่ผ้าขาว
ใส่ผ้าขาว ใส่ห่อข้าวห่อน้ำ ก็บ่ได้เฮ็ดแบบ เขาน่าสิบ่ลงชุมนุมมั้งเนาะ เฮ็ดห่อข้าวลงไปส่งตอนเที่ยงซื่อเนาะ
ลงอยู่มั้ง
ลงกับอยู่ห่างๆ เฮินกัน
ยังอยู่ห่างๆ กัน 2 เมตร 2 เมตร 3 เมตร
ก็ใส่หมวกใส่แมสกันดอก
บ่ เว้าให้นั่งห่างๆ กันประมาณ 2 เมตร 3 เมตรตั๊ว
เป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้
เกี่ยวตัวนี้มันบ่ได้ล็อกตัวนี้
เอา หว่างหนึ่งนี่เขาเจ้าก็นั่งห่างกันเลย ไผใส่บาตรแล้วเราก็
มันยาว
หว่างหนึ่งนี่เขาเจ้าไปให้ลง
ก้มหน้าก้มตา ขูดลงไป ไปหามื้อนี้เนี่ย
แม่น
เออ คือดินคือกระแดงแหงงอแท้จ้ะ
เอามาแต่เช้า ผู้มาแล้วก็บ่ได้ล้าง มันก็กระแดงแต่ว่า
กูถามมึงอีห่านี่ ด่าซะดอก ขออภัยพี่น้อง
นิสัยบ่ดี
ไม่ดีเหมือนกันกับเธอนั่นแหละ
จอน ที่เบื้องหลังที่อันละครสั้นของเฮาน่ะ มีคนอันหมั่นไส้เธอ
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
มัน
มันกระแดะเกินไป มันกระแดะ
สุภาพเด้อพี่น้องจ๋า
มันกระแดะเป็นตาซังเกินบ่
มันอยู่ในคลิป MV
เว้าเรื่องละครสั้นพี่น้อง อันบ่าวเอื้อเพิ่นลงเบื้องหลัง
FC บ่าวเอื้อหมั่นไส้
หมั่นไส้สาวจอน มันกระแดะเกินไป เห็นบ่แหละ แสดงแบบแสดงตัวจริงออกมาเกินไป
เกินความ
อันนั้นอะไร มันบ่ ให้เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งแหน่
มันนก
มันนก มันนกคืออะไร
มันนกคือมันเทียน
เออ มันเทียนพี่น้อง มันเทียน
บ่ฮู้คือกันเด้อค่ะเด้อ
มันนกกับมันนกบ่แม่นบ่เฮ้ย
คือกัน
เออ คือกัน
อันเดียวกันนี่แล้ว
อันเดียวกัน
โอ้
เอาอันนั้นเขาก็
เออ อันเดียวกัน
อันเดียวกัน บางคนเขาเอิ้นมันเทียน บางคนเขาเอิ้นมันนก
เออ
เอาเจ๊อำมาลาคือว่านี่คือมันอันมันนก
นิสัย
หนึ่ง
เขาว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามันฮ้อนให้บายหู
บายหู
กูเอาอันนี้ลูกให้ลุงว่อนกิน กูได้ชุ่มชุบแล้ว มันคือนานสุกแต่ปะ
ไปไปไป ผู้บ่าวผู้สาวเก่า
ค่ำมันมืดได้
จอน ผู้บ่าวผู้สาวเก่า ไปไป เอาไปให้ผู้บ่าวเก่ากิน
เออแหละ ในเรื่อง ในเรื่อง ในละคร ในละครพี่น้อง
ลืมแล้ว
ในละคร ในละคร เออ
โดย ไปไป ออกไป
กินน้ำก่อนเด้อ ยังลูก
เธอบ่ได้ไปเด้ เธอบ่ไปเด้ เธอบ่ได้ไปบ่
งามแล้ว งามแล้ว
ไปคนอ่ะ
จักแล้ว บ่จัก ฉันก็บ่ฮู้คือกัน ฉันเลยอ้ายไปถิ่มไว้อยู่พุ้น ฉันก็มากับลูกมัน สะออนเห็ดเด้เนาะ หากตอนอันล้างนี่ขี้คร้านมันน้อย ตอนขูดตอนหยังนี่
เอาเกลือใส่หลายๆ สูไปแล้วก็มาย่องๆ เอาโลด
แกงนี่ โอ้ย แซ่บปานหยังนี่
โอ้ย นึ่งเห็ดส้ม
อุ้ย
ได้บ่แหละ
โทรศัพท์ไผ อย่าบอกโทรศัพท์ป้าจุ
โทรศัพท์เฮา เอากระเป๋าอีจอน
ฉันเหยียบโทรศัพท์
ให้เอามันไปให้ลาวนะ
เอามันไปให้ผู้บ่าวเก่าเท่านั้น
มันสุกแล้ว
เจ้าว่าซีมก่อน
หม้อน้ำไปใส่จ้ะ
สาวลาวว่าอีน้อย กูน่ะเบิ่งเบื้องหลังโตอันหมอเอื้อลง กูน่ะหัวมึงจนว่าเหี่ยวเหี่ย จักว่านางมารร้าย
แม่บ่าวเจ
นางมารร้ายวะ
นางมารร้ายตัวจริง สเตรการครับผม
เขาเป็นตาซังอยู่นะเฮ้ย เขาเล่าคือบ่ลงจักเทื่อ แล้วมันบ่ผ่าน
มันบ่ผ่านบ่ฮู้แนวใดเนาะ
ลาวยังเฮ็ดบ่แล้ว
หรือว่าตัดต่อบ่แล้ว ใส่เอฟเฟกต์หลายบ่
มันต้องมี
มันมีแกะมีหยังเลยเหรอ
แล้วก็มันต้องมีดนตอกดนตรีใส่เนาะเฮ้ย
ใส่เอฟเฟกต์บ่
สมมุติว่าภาพตัวนี้มันสิต้องสิใส่เสียงหยังเนาะ
กำลังตัดต่ออยู่พี่น้องเอ้ย
กำลังตัดต่ออยู่พี่น้อง อันละครสั้น อันเข้าไปถ้ารอติดตามอยู่ช่องอันถาวร บัวพะวงศ์เด้อพี่น้องเด้อ แสดงโดยสาวจอน บ่าวเจ
สาวนุช
สาวนุช แล้วก็
อยู่ในเรื่อง
ถาวร บ่าวเอื้อ แสดงคือนักแสดง
อยู่ในเรื่องชื่อหยังก็เฮ้ย อยู่ในเรื่อง
อันพรทิพย์ พรทิพย์
เออ พรทิพย์
สาวพรทิพย์
คือพรทิพย์เอง
สาวพรทิพย์
ชื่อตัวเจ้าแล้ว
สาวพรทิพย์กับอันบ่าวเจสัน แล้วเว้าหยัง
เอิ้นหาบ่ อิหยัง
มานี่
ไปซักมันไปให้ผู้บ่าวเร็ว
มันบ่ทันอยากสุกคักเฮ้ย หรือว่าแบบมันอ่อน มันมี มันอ่อน มันแข็งเนาะ
ซุเธอไปหาเยือง เคยเห็นอันคลิปเธอไปหาเยืองบ่ ได้หลายบ่
จบแล้วคลิป
เฮ็ดอีหยังกันบัดนี้
กินกัน
กินอะไรกัน ป๊าด กินเมี่ยง กินตำเมี่ยง
เมี่ยงข่าพี่น้อง
เมี่ยงข่ากับหมากกระถิน
เปิดไฟแนวมันสว่าง
เห็นอยู่
ก็แบบมะยม ใบหมาก
ใบหมาก หมากขนุน
หมากมี่
ก็ได้แล้วประเทศไทย
ได้คลิปเลย
ประกันมีเองอยู่ใน
จะถ่ายอเมริกา
เยอะ สั่งว่าล่ะ
คือไปได้ ไปประเทศไทยมันได้
เออนะ ออกแต่ประเทศลาวเนี่ยมันได้สักคน
คันสายสาดนี่ เกิดชาติใหม่จะสิไปบ่
อเมริกานะ เนาะ ค่ายนต์ก็แพงพอแฮงแล้ว
แม่นความ
จุก เพื่อสิไปซื้อตั๋วอันยนต์อีก โอ้ พอแฮงอีก ขายงัวบ่เป็นโตสองโตก็บ่จบ
ขายงัวเบิดคอก ไปกลับ
เนาะ เพื่อกลับอีกขายโตหนึ่งบ่จบ บ่ได้ กลับหาบ่ได้เนาะ
เด้ กูว่า สูว่า สูได้มีคำเว้านะ กูว่า
แม่น
โยนมาก็ฮับได้
มันมีค่ำไหนไปสู
ไป
ไป
เจ้า ให้เจ้าเออทำมัน
ไปแล้วพี่น้อง สิไปอันหาซื้อเครื่องซื้ออีหยังเลย
สวีดัส สวัสดี สบายดีครับผม
สบายดีพี่น้องจ้า
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง สบายดีเบิดสุขทุกคน